สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฟันก่อนเตะนั่งหัวเราะอะไรอะคะ <laughs> หัวเราะอยู่อ่ะวันนี้อยู่กับหนุ่มคนใหม่นะคะของกันตองเป็นใครแนะนำตัวหน่อยคะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชัยวัฒน์แท้โคครับชื่อเล่นชื่อเบียร์ครับเล่นสโมสรบางเกิดครับ
พี่เป็นคนแรกเลยนะที่แนะนำตัวว่าอยู่สโมสรบางเกิกปกติฟุตบอลเดินสายเนี่ยเขาก็จะไปเล่นทีมนู้นทีมนี้บ้าง
ใช่ครับ
คือพี่อยู่บางเกิกมาตั้งแต่ครั้งแรกในวงการฟุตบอลเดินสายเลยเปล่า
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับไม่
ค่ะคือยังไง
มาเล่นบางเกิดตอนสี่ปีเนี่ยครับ
สี่ปี
ครับผม
สี่ปีที่ผ่านมาอยู่บางเกิกที่เดียว
ครับผม
ไม่มีย้ายสโมสรมีการดึงตัวไหมแบบว่าเออทัวร์นี้เพื่อนเออบางเกิกไม่ได้ลงเพื่อนทีมอื่นมาชวนอันนี้
อ่า ถ้ามดอย่างเงี้ยมีครับอย่างเงี้ยมีนะแต่ถ้าเป็นบางเกิดส่งก็จะเล่นบางเกิดทีมเดียวครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้มี อ่ะคือว่าเจ้าประจำเลยว่าเป็นกล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นนักฟุตบอลทีมบางเกิก
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าก่อนที่จะเข้ามาสู่ฟุตบอลเดินสายณปัจจุบันเนี่ยเส้นทางการเตะบอลของพี่เบียร์เป็นไงบ้างเริ่มต้น
มาจากโรงเรียนที่แบบว่าไม่มีการส่งการแข่งขันฟุตบอลเลยครับ
คือเรียนปกติไม่ใช่โรงเรียนที่ฟุตบอลเลยไม่ใช่โรงเรียนกีฬาจ๋า
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่า
อาศัยเตะเล่นกับเพื่อนใช่ครับ
ก็คือเล่นกับเพื่อน อ่า
ทุกวัน
แล้วยังไงต่อ
จังหวะแบบว่าเหมือนไปเตะเล่นตอนเย็นเนี้ยทุกวันนะครับแล้วมีผู้ใหญ่ที่เขาเดินสายอยู่เขาชวนผมไปเล่นว่าเอ้ยเองก็เล่นได้นะอะไรอย่างนี้เองลองไหม
ค่ะ อืม เออ
ผมก็ลองไปเล่นดู
อย่างเนี้ยผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลที่มาชักจูงนี่เขาจะมาแนวไหนอะคือ
ส่วนส่วนใหญ่มันจะไม่มีผู้ใหญ่ที่เป็นของลีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นแบบผู้ใหญ่แบบเขาเตะเล่นบอลตอนเตะตอนเย็นอย่างเงี้ยด้วยกัน
อะเตะสนามลานหมู่บ้านนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วเขาก็แบบว่าวันนี้พี่มีแข่งนะเองมาช่วยพี่หน่อยคนพี่ขาดอะไรอย่างนี้ก็มาเล่นให้มันครบๆไป
อ่า อ่าไม่ได้จริงจัง
แล้วตอนใช่ครับใช่ครับเล่นไปเรื่อย
อ๋อก็คือก็หลังจากผู้ใหญ่ชวนหลังจากนั้นก็ไปเรื่อย
ไม่ใช่ครับก็แบบว่าทีมนี้ชวนบ้างทีมนั้นชวนบ้างทีมนี้ชวนบ้างก็ไป
ๆเราใจง่ายนะเนี่ยใครชวนก็ไป
เออความอยากเล่นความอยากเล่นใช่มันเด็กตอนนั้น
อ๋ออยากเล่นเด็กเออ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
เริ่มเล่นตอนอยู่มหนึ่งมสองครับ
อุ้ยมันเด็กนะมหนึ่งมสองไม่เตะกับบอลผู้ใหญ่เหรอคะมีแบ่งรุ่นอายุไหม
ใช่ครับ มันมีประชาชนกับเด็ก
เราก็เลยไป
ใช่ใช่ใช่
อืมก็เล่นตั้งแต่มหนึ่งมสอง
ใช่ครับ
แล้วเข้าสู่วงการฟุตบอลอาชีพยังไงต่อ
หยุดผมหยุดไปปีหนึ่ง
เจ็บ
ไม่ใช่ครับ
เลิกเล่นเฉยๆติดเพื่อนติด
ติดเกมครับ
สอสออะสาวสวยไอ้ควาย
ชัดเจนนะเหตุผลที่วางจอยแล้วกลับมาสู่วงการ
พี่แถวบ้านแหละคนเดิม
คนเดิมพี่คนเดิมเลยที่ชวนไปคราวที่แล้วคนขาด
ใช่เขาว่าขับรถมอเตอร์ไซค์มาหน้าร้านเกมบอกว่าเบียร์ไปซ้อมบอลกัน
อ่ะ พี่ก็เลยวางจอยเลย
เพราะจังหวะผมก็ไม่ได้อยากเล่นหรอกแต่จังหวะพี่เหี่ยวมารับยันร้านเกมก็เหมือนเขาอยากให้เรากลับมาเล่นบอลจริงๆอ่ะเพราะ
อ่า อ่า
เขาเห็นเราเจ็ดโมงเช้าอย่างเงี้ยยังขับรถอยู่เลยอ่ะ
อ่าขับรถ
ในวัยรุ่นนะครับเจ็ดโมงเช้าขับรถกลับบ้านจากร้านเกมตื่นมาห้าหกโมงเย็นเข้าร้านเกมใช่
ค่ะ อารมณ์แบบเด็กเด็กกว่าบออะไรอย่างนี้เลยปะ
ใช่คือไม่ทำอะไรเลยเล่นแต่เกมเดียวครับ
เรียนนะก็ไปให้มันครบๆอ่าจะ
เออไปมันครบๆไปใช่ครับ
ครูเช็คชื่อแล้วเออกลับมาตอนเย็นไปหมดเลยค่าขนมมาอยู่กับร้านเกมหมด
แล้ว พอตอนเย็นก็กลับบ้านแล้วเล่นเกม
กลับบ้าน อยู่ร้านเกม
ใช่อยู่ร้านเกม
พี่บอกไม่ไหวแล้วปีนึง
แล้วจังหวะนั้นก็เหมือนว่าผมเบื่อเกมด้วยแหละมีทีมหนึ่งอ่ะนานแล้วครับเขาก็พาผมมาแข่งที่หนึ่งกำลังทรัพย์ของทีมเนี้ยมันเป็นทีมเล็กคือเตะสามที่ก็ได้ค่าน้ำมันนิดหน่อย
ก็ อ่าค่าน้ำมันนิดนึงแหละแต่ก็ถือว่าเออยังมีติดติดกระเป๋ากลับบ้าน
ใช่ ยังยังมีค่าน้ำมันเขายังให้ค่าค่าขนมให้เรากินกลับบ้านอะไรอย่างนี้เราก็ไปเอ้ยมันก็คิดว่ามันก็หาตังค์ได้นี่หว่าผมก็คิดในใจนะเออผมก็มันก็เริ่มเออ
อ่า ค่ะ เออมันก็เริ่มมันเริ่มได้ตังค์แล้วเว้ยเออเออดีเล่นเกมไม่ได้ตังค์ว่ะ
เออฝีมือเราก็ไม่ได้ขี้เหร่อ่ะเออเราก็ได้ตังค์นะห้าสิบร้อยหนึ่งมันก็ก็ตังค์แล้วนะเออใช่ผมคิด
เออ เอา เฮ้ยได้ได้ตังค์อ่ะ นะตอนนั้นอุ้ยมันได้เยอะนะ
นะเยอะเอาตอนนั้นมันก็
เล่นเกมได้หลายชั่วโมงนะ
ร้อยหนึ่งหมดแน่วันหนึ่งอ่ะ
<laughs> มันเล่นเกมหมดเลยไม่เหลือเก็บอะแต่รู้สึกว่าเอ้ยตอนนั้นเริ่มได้ตังค์แล้วอะ
ใช่มันหมดแน่ ใช่ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มเล่นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเดินสายไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ทุกๆทีมอะไรอย่างเงี้ยบางทีมได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้างผมก็เล่นนะเงินไม่ได้สำคัญสำหรับผม
ณตอนนั้นคือเราวัยรุ่นเราเด็กอะเราอยากเล่น
ตอนนั้นใช่คือผมอยากเล่น ใช่ตอนนั้นผมอยากเล่น
ทีนี้เราเริ่มเดินทางจริงจังในเส้นทางฟุตบอลนี้ยังไงต่ออะคะ
มันมีผู้ใหญ่คนหนึ่งแถวใช่ใช่
ผู้ใหญ่อีกแล้วนะแต่ไม่ใช่คนเดิมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนเดิมไม่ใช่คนหนึ่งแถวสมุทรปราการ
โอเค อ่า
ชวนให้ผมมาคัดบอลแต่คัดฟุตซอลลีกนะครับก็มาคัดที่ราชวินิตบางแก้วมาคัดกับเพื่อนก็คัดเนี่ยแล้วก็ติดใช่
นั่นคือครั้งแรกที่เข้าสู่ลีกจริงจัง
ใช่ สิบแปดสิบเก้า
สิบแปด สิบเก้าอุ้ยบ่อยนะด้วยความที่เป็นนักกีฬาที่ไม่ได้มาจากโรงเรียนกีฬาไม่ได้มาจาก
อายุประมาณนั้น ใช่ครับ
academy คือฉันเดินสายมาเลยอุ้ยตอนนั้น
ใช่ดีใจนะครับ
เขาเขาบอกเลยแบบอุ้ยตอนนั้นคุณจะมีเงินเดือนนะ
โปรไฟล์เราไม่ดีนะ
เออถูกถูกจริงไหม
เออจริงโปรไฟล์เราไม่ดีเลยครับ
เราไม่มีโค้ชมาปกตินี่เขาจะต้องมีโค้ชมี academy การันตี
ใช่ มีโรงเรียนดีๆรับรองแต่เราไม่มีเลยครับใช่
อ่า เดินเส้นทางฟุตซอลมาเป็นไงบ้างคะอยู่สมุทรปราการไปอยู่ไหนมาบ้าง
สมุทรปราการเนี่ย
อ่า
แล้วก็หยุดเล่นลีกเลยนะครับเล่นสมุทรปราการไม่จบเลยด้วย
เจ็บเหรอหรือว่ายังไง
ในเรื่องระยะทางนะครับ
อ๋อ
มันไกลนะครับผมตอนนั้นผมไม่มีรถใหญ่ไงผมมีแต่มอไซค์
อืมเดินทาง ต้องขับจากไหนไปถึงไหน
บางแคครับขับไปกับแฟนสองคน
บางแค มาที่สมุทรปราการ
ใช่ครับทุกวัน
หลายกิโลนะ
ทุกวันครับนั่งโป๊ะบ้างอะไรบ้างขึ้นสะพานภูมิพลบ้าง
คือพอณวันหนึ่งมันมันแทนที่จะซ้อมแล้วมีความสุขคือมันล้าแล้ว
มันล้ามันทุกวันคือแบบเราซ้อมหกโมงเย็นนะครับซ้อมเสร็จก็ประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มถึงบ้านเกือบเที่ยงคืนทุกวัน
มันเริ่มเหนื่อย หูโอ้แต่มอไซค์ไง
ใช่ครับ มอไซค์ครับบางที
มันเลยนาน
ฝนตกบ้างก็ใส่เสื้อฝนลุยกันสองคนกับแฟน
โหถือว่าทรหดอดทนมากเลยนะคะแล้วก็ตอนนั้นคือหยุดไป
หยุดไปครับหยุดไป
หลังจากนั้นทำอะไรต่อ
แล้วก็เดินสายก็ไม่ได้อะครับเพราะเรามีชื่อนะเป็นลีกไงถ้าสมมติ
ทำไมอ่ะ อ๋อเขาก็นับว่าคือโอเคเราไม่ได้ไป เตะแต่เราก็เป็นนักกีฬาลีก
ใช่ใช่ ใช่แล้วเขาชื่อมันขึ้นลีกต้องไปหาเล่นทีมที่มันเล็กๆอะพี่ทีมที่ไม่ได้หวังทีมที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่ไม่ได้หวังแบบลุ้นแชมป์อะไรเงี้ยแต่แค่เราได้เล่น
อู้ทีนี้ทำไงอ่ะ อ๋อเหมือนกลับมาพูดถึงวงการฟุตบอลเดินสายบ้างเป็นยังไงอ่ะพอเราเคยอยู่ลีกเรามีเงินเดือนประจำเดินสายเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะ
ใช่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 ไม่แน่ไม่นอนครับ
ถ้าสมมติในเดือนหนึ่งเนี่ยไม่มีแข่งขันเลยอ่ะ
เดือนนั้นก็แย่เหมือนกันนะครับ
เดือนนั้นก็แย่เพราะว่าอย่าง
อย่างช่วงหน้าฝนเนี่ย
พี่เบียร์บอกตอนแรกนี่พี่เบียร์บอกว่าพี่เบียร์เองรับเป็นนักฟุตบอลเดินสายอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ่าอย่างหน้าฝนก็คือนอนนิ่งเลย
หน้าฝนต้องหาเจ็ดคนต้องเล่น
ต้องหาบอลเจ็ดคน
มีบ้างเล่นไม่ได้บ้างเล่นได้บ้างสำรองบ้างไม่ได้เล่นบ้างก็ต้องเล่น
คือก็ต้องอ่ะอ่ะใครใครเรียกอะไปหมดแหละ
เพื่อต้อง เพื่อต้องหารายได้เข้า
อืม
เข้าครอบครัวหรือเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้
คือมันไม่ได้การันตีใช่ไหม
ไม่ไม่การันตีถ้าได้แชมป์คือโบนัส
คือถ้าเดือนไหนที่โชคดีได้แชมป์นี่ก็คือโอเคละฉันยิ้มหวานละ
อ่าอ่าใช่ครับถือว่าเออเออยอดทะลุเดือนนี้เออโอเคแล้วอ่าถือว่าโอเคแล้ว
อ่า ยอดรู้เลยเหรอ <laughs> แล้วถ้าสมมุติว่ามีแบบเดือนไหนบ้างที่แบบรับเยอะๆเตะเนี่ยกี่รายการที่เยอะที่สุด
มีเดือนหนึ่งประมาณสามสี่รายการได้ครับ
สามสี่รายการนี่คือเยอะสุดละ
เยอะสุด
ต่อเดือน
เราหวังเลยเราหวังแชมป์เลยเพื่อให้เราได้เยอะเราได้รายแมตช์เสร็จแล้วก็ต้องหวังแชมป์เพื่อให้เราได้เยอะกว่าเดิม
คือถ้าถ้าเอาจริงๆถ้านับเป็นรายแมตช์จริงๆอ่ะมันไม่เยอะโอเคมันมีเงินกินเปล่าอยู่ว่าโอเคฉันมีค่าตัวรายแมตช์อยู่แต่ถ้าอุ้ยถ้าได้แชมป์มันก็
ใช่ใช่ใช่ ใช่รายแมตช์ใช่ครับ มันก็มันก็กระโดดข้ามยอดเกินไปอีกใช่ครับ
เออ เออมันจะมีลืมตาอ้าปากเดือนนั้นเนี่ยมันมีน้ำมาหล่อเลี้ยงหัวจิตหัวใจเออ
ใช่สักสองแชมป์ต่อเดือนก็โอเคแล้วครับ
สัก อ่ะทีนี้เนี่ยเราเราอยู่ในวงการเดินสายอย่างพี่เบียร์บอกว่าตัวเองอยู่ทีมบังเกิกอันนี้เรามีเพื่อนเล่นในทีมประจำไหม
มีนะครับส่วนใหญ่บางเกิดจะเป็นชุดเดียว
เกาะกลุ่มกันมีซ้อมกันไหมพี่
ถ้าเป็นรายการใหญ่ซ้อมครับ
รายการใหญ่ของพี่คือเงินรางวัลสองแสนแสนสองแสน
แสน สองแสน
ขึ้นไปนี่คือซ้อม
ซ้อม
ซ้อมจริงจังเหมือนตอนตัวเองเล่นฟุตซอลไหม
ก็มีพวกราชนาวีเข้ามาซ้อมให้ครับ
โอ
พวกเจ้ตพวกพี่ต๊อบเจราธุเดชพีริชชาประทาพันธ์
เออก็คือมีการซ้อมก่อนที่จะไปเตะ
อะไร ใช่ครับ
รายการนั้นที่เป็นรายการใหญ่ทีนี้เนี่ยการดูแลรักษาสุขภาพเราอะพอเราไม่ได้เป็นนักฟุตบอลลีกอะสิ่งที่เรามันต้องรักษามันก็คือร่างกาย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ทำยังไงอะ
ก็เรื่องดีแถวบ้านผมมีส่วนหย่อมแถวบ้าน
อ่า
ผมก็ไปเตะต่อทีมทุกวันถ้าวันไหนไม่มีแข่งก็ไปเตะห้าโมงกลับบ้านสามทุ่ม
นี่เราไปโกงเขาหรือเปล่าเดี๋ยว
ไม่โกง
เด็กแถวบ้านบอกโอ้โหพี่เอาตัวลีกมาเล่นนี้ผมแพ้
ไม่โกงไม่โกงก็ค้าๆกันเล่นเพื่อให้มันสู้กันได้
อ่า แบ่งกันแบ่งกัน
ใช่ใช่คนไหนเก่งก็ค้าๆกันไปอย่ามารวมกันถ้ารวมกันมันก็ไม่ค่อยสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ พี่เบียร์เล่นตำแหน่งอะไรตอน
เล่นข้างครับ
เล่นข้างหมายถึงนั่งอยู่ข้างสนามไม่ลงไปเล่นหน้าสนาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าง
เวลาไปเล่นริมเส้นเนี่ยคือด้วยความที่ฟุตซอลมันห้า
ใช่ครับ
อันเนี้ยเวลาบอลเดินสายมันส่วนมากจะเจ็ดถูกไหม
อ่าอ่าเป็นฟุตครับอ่าอ่า
ส่วนมาก อ่าจะเป็นบอลเจ็ดคน
ใช่ครับ
มันการยืนการเล่นวิธีการเล่นมันต่างกันไหมพี่
ถ้าเจ็ดคนเขารักษาตำแหน่งใช่ไหมครับ
อืม
ก็คือซ้ายก็ต้องอยู่ซ้ายเลยใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ ถ้าเป็นฟุตซอลอ่ะมันเคลื่อนไปที่ตลอดมันเหนื่อยกว่าคือเราจะเล่นข้างก็จริงแต่เราก็สามารถต้องวนมาเล่นหลังให้ได้วนไปเล่นเป้าให้ได้
คือก็วิ่งมันทั้งสนามแต่ไม่ได้วิ่งมั่ว
ใช่ ไม่ได้วิ่งมั่วมันเป็นเป็นระบบของมัน
ช่วงไหนที่บอลเดินสายนี่แข่งเยอะๆไหม
มีครับ
ช่วงไหนอะแบบปลายปีต้นปีหรือ
ใช่ครับปลายปีกับต้นปี
อ่ะทีนี้สิ่งหนึ่งเลยที่คนในวงการฟุตบอลเนี่ยจะต้องพูดถึงเราเป็นนักฟุตบอลฟุตซอลเราต้องมีขวัญใจสิ
อ่าครับครับครับ
เออเราต้องมีคนต้นแบบอย่างพี่เบียร์มีใครเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลในดวงใจพี่เบียร์บ้าง
เอาไทยหรือ
เอาไทยก่อนเอาไทยก่อน
เอาไทยก็กฤษดาวงแก้วครับผมใส่เบอร์เจ็ดด้วยแหละแล้วพี่ช้างเขาดูเป็นผู้นำ
อ่า
เขาเป็นคนเงียบๆเป็นผู้นำแล้วชอบสไตล์การเล่นเขามากกว่า
อ่า
เขาเล่นแล้วเขาแบบว่าเอาตัวรอดเก่งมีครั้งหนึ่งที่ประทับใจคือผมเล่นทีมเดียวเขาเออ
ในลีกไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน
เออแต่เดินสายอยู่ทีมเดียวกันแล้วมันมันคือความ
เออ
moment ที่ดีของการเดินสายมันเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อคือคนที่เราไม่คิดว่าจะได้มาเจอกัน
คือเออ เออไม่รู้ว่าครั้งหนึ่งจะได้เล่นด้วยกันหรือเปล่าแต่สุดท้ายได้เล่นด้วยกันเดินสาย
อืม แล้วถ้าเป็นนักฟุตบอลต่างชาติล่ะเราชอบใคร
ชอบเดวิดเบคแฮมครับ
นี่ชอบเพราะหน้าตาเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เบอร์เจ็ดเหมือนเดิมเบอร์เจ็ด
<laughs> คือถ้าหัน หันถามก้านที่ชอบหน้าตาเลยนะ
ผมผมชอบแมนยู
ชอบแมนยู
ผมเด็กผีครับ
อ่าเด็กผีก็เลยต้องชอบเรื่องปกติเด็กผีชอบแบ็คแฮมเพราะว่าเป็นตำนานด้วย
ใช่ครับ แล้วก็เป็นยุคนั้นด้วยครับ
ในในยุคที่ช่วงหนึ่งที่แมนยูรุ่งเรือง
ไม่ใช่ครับ
อยากจะให้พี่เบียร์เนี่ยพูดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งดีๆที่มันอยู่ในวงการเดินสายอะอะไรที่มันทำให้พี่รู้สึกว่าฉันชอบวงการเนี่ยฉันชอบเอออยู่ในที่นี้
อ๋อ อ๋อได้ได้ครับได้ครับผมว่านะการเดินสายอ่ะควบคู่กับลีกได้นะเพราะว่าเดี๋ยวไปแยกแยะเลยว่านี่ลีกอันนี้เดินสายผมว่ามันก็อุ่นเหมือนกันแหละ
เออ อืม
อืม
เออ
อะไรอย่างงี้มัน
นั่นก็เลยเป็น moment ที่ทำให้พี่เบียร์ชอบฟุตบอลเดินสายนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าจะมองในมุมของการเล่นก็สบายใจ
สบายใจกว่าใช่ครับ
อ่าสบายใจแล้วก็ไม่ต้องไปชิงดีชิงเด่นกัน
ใช่ใช่
อ่าเล่นเพื่อชิงรางวัลอย่างเดียว
ใช่ครับ
เออ
แข่งแข่งกันเองแค่นั้นเองแข่งกับคนในทีม
นะจะเป็น moment นี้ เออ
ควรจะแย่งกันลง
ยังกันลงก็ได้โบนัสเยอะ <laughs>
ว่า นั่นใช่เออไม่ได้ส่วนใหญ่ทีมนี้ได้เท่ากันหมดครับ
อ๋อคือแบ่งหารเท่าเลย
เท่ากันเท่า
อ่าก็ลงกันได้ลงก็ได้เขาเรียกอะไรมีพื้นที่เล่นน่ะ
ใช่ครับเล่นเล่นได้โชว์ในหนึ่งเราเป็นคนที่แบบอยากเล่นมากกว่า
อ่า อ่า
เงินน้อยมาเลย
ไม่เป็นไร
ขอได้เล่น
แล้วถ้ารอบหน้าหนูบอกให้พี่เบียร์ไปแข่งให้หนูหน่อยหนูมีตังค์ให้ไปไหม
ไปถ้าอยากเล่นนะ
เอ้ยจริงปะเนี่ยเดี๋ยวหนูทำทีมเลยนะก้านตองธนงเดชให้พี่เบียร์ไปแข่งให้
จริง โอ้โห ไปพี่สิงห์นะ
เออไปกับพี่สิงห์แต่แต่พี่สิงห์ก็บอกว่าเอ้ยไปฟรีก็ไม่ไปเขาบอกแล้ว
<laughs> โอ้ ชัดเจนมาก
เออนะคะเขาเป็นคนชัดเจนเขาบอกว่ามีบ้างนิดนึงไปไปให้ได้แต่ไปได้ครั้งเดียวนะแต่ที่พี่เบียร์นี่คือไปขอให้ได้เล่นไปหมด
อ่า ใช่ถ้าใกล้บ้านแล้วได้
อืมก็ก็คุยกันได้
เป็นพวกพี่ ใช่ใช่ครับ
เออก็ถ้าไม่ติดว่าบางเกิกลงทัวร์ไหนแล้วถ้าทัวร์นั้นบางเกิกไม่ได้ลงคุยกับพี่เบียร์ได้
อ่า อ่าใช่ครับ
เออนี่ขายของให้เลย นะคะอ่ะทีนี้ถ้าคนอยากจะคุยกับพี่เบียร์อยากจะเอ้ยมีทีมสนใจอยากจะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยบอกหน่อยว่าติดต่อพี่เบียร์ได้ทางไหนบ้าง
ครับ ส่วนใหญ่เล่นใน Facebook ครับ
Facebook Facebook ชื่อ
เบียร์ชัยวัฒน์ครับ
อืมโซ่เลย
B W E R C H A I W A T ครับ
อืม เดี๋ยวให้เขาขึ้นให้ตรงบนท้องฟ้าหรือสนามหญ้าข้างเรา
<laughs> ได้ครับได้ครับ
นะคะก็ใครอยากจะคุยกับพี่เบียร์อยากจะติดตามพี่เบียร์ก็ไปที่นี่แล้วเพจของทีมล่ะ
อ๋อติดตามเพจบางเกิด เอฟ ซี ครับภาษาไทยนะครับ
ค่ะ อ่าภาษาไทยบางเกิด
เขียนไปบางเกิด เอฟซี
อ่าก็ไปติดตามข่าวสารอยากจะดูพี่เบียร์แข่งดูฟอร์มดูลิงก์ถ่ายทอดอะไรก็
ใช่ครับ อยู่ในนั้นใช่ครับผม
ไปหาดูได้นะคะก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะยังไงก็ฝากกิจกรรมของเราไปลุ้นรับของรางวัลกันได้ที่ตรงนี้แล้วกัน <laughs> หนูเลือกทุกเทปอ่ะอ่าเดี๋ยวชี้ไปเรื่อยเปื่อยอ่ะเออเดี๋ยวให้ให้ให้ฝ่ายให้เขาไปตัดเอาเราอยากจะชี้ตรงไหนเราก็ชี้เลยเออนะคะก็ติดตามกันได้ตรงนี้นะคะส่วนวันนี้งานตองและพี่เบียร์ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
<laughs> อ่า อ่าได้ได้ได้ ให้เขาไปตัดเอา <laughs> สวัสดีครับ
กลายว่าต้องมาต่อเวลาพิเศษเลยเถิดไปถึงจุดโทษแล้วก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์ครับที่แม่นกว่าเอาชนะจุดโทษได้สำเร็จซึ่งคนที่พลาดคนเดียวนะของฝรั่งเศสคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับแล้วก็โดนเสียงต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงมากๆสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คลิปพิเศษของ FUNKONTAE นะครับนำหยิบยกเรื่องราวในโลกของลูกหนังนะครับมาเล่าสู่กันฟังครับแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับโดยผมเองครับยักษ์แดงนะครับ วาย เค ดี ดี นะครับประเด็นในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในรอบ สิบหก ทีมที่ผ่านมาเนี่ยผมมีมีหลายเรื่องหลายเกมที่น่าสนใจมากๆครับอังกฤษชนะเยอรมันนะครับสเปนที่ผ่านเข้ารอบมาได้นะครับอิตาลีเบลเยียมเบลเยียมก็เอาชนะแชมป์เก่าอย่างโปรตุเกสได้แต่ทีมหนึ่งที่มันตกรอบไปอย่างน่าเซอร์ไพรส์ก็คือฝรั่งเศสนี่แหละครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วเป็นเกมที่มันพลิกไปพลิกมาอย่างที่หลายๆคนได้ดูไว้นะครับสวิตนำก่อนหลังจากนั้นมาได้จุดโทษอีกแต่ปรากฏว่ายิงไม่เข้าครับอูโกยูริสเซฟไว้ได้แล้วหลังจากนั้นก็เป็นทีของฝรั่งเศสเลยครับตุ้มตามตุ้มตามเบนเซม่าสองประตูปอปอกบาปั่นอย่างสวยเลยครับเสียบโค้งใต้คานเข้าไป สามหนึ่ง นึกว่าจะรอดแล้วครับ นึกว่าจะสบายสบายแล้วดันมาโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมครับสองประตูในระยะเวลาไม่ถึงหกนาทีครับประมาณนั้นกลายว่าต้องมาต่อเวลาพิเศษเลยเถิดไปถึงจุดโทษแล้วก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์ครับที่แม่นกว่าเอาชนะจุดโทษได้สำเร็จซึ่งคนที่พลาดคนเดียวนะของฝรั่งเศสคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับแล้วก็โดนเสียงต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงมากๆมันถึงขั้นว่ามีการแฉกันเรื่องของครอบครัวของบรรดานักเตะที่เชียร์อยู่บนอัฒจันทร์นะครับคุณแม่ของราบิโอทะเลาะกับ ครอบครัวหรือคุณแม่ของปอป็อกบาเลยเถิดไปถึงคุณพ่อของคริยันเอ็มบัปเป้เพราะตอนที่โดนตีเสมอเป็นปอป็อกบาที่ทำเสียบอลกลางสนามและตอนที่ยิงจุดโทษก็ไปบ่นว่าลูกของคุณทำไมยิงห่วยเหลือเกินยิงเบาเหลือเกินคุณต้องไปบอกลูกคุณนะต้องปรับปรุงอะไรประมาณนี้โต้เถียงกันไปไปเป็นเรื่องเป็นราวแต่พอสปอตไลท์จับมาที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับมันเห็นสีหน้าแววตาเลยครับว่าคนละคนกับวันแรกที่เราเห็นนะฮะในศึกทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้มันเหมือนคนที่ช็อกหรือว่าอึ้งกับความผิดหวังของตัวเองอยู่ครับว่าไม่รู้จะรับมือกับมันยังไงเพราะเอ็มบัปเป้เนี่ยเติบโตมา ในการเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเนี่ยมีชื่อเสียงรวดเร็วมากครับเขาเริ่มด้วยการอยู่ในศูนย์ฝึกของแกรกฟองเตนครับเป็นศูนย์ฝึกเยาวชนแห่งชาติของฝรั่งเศสแล้วก็ย้ายมาอยู่กับโมนาโกในชุดเยาวชนครับแล้วก็ถูกเรียกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบห้า แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวมากครับกับ อาร์ เอส โมนาโกด้วยความเร็วด้วย speed ต้นจังหวะการวิ่งเนี่ยมันดูน่ากลัวมันดูคุกคามดีเหลือเกินจี้เข้าหาเพราะ step การวิ่งของเอ็มบัปเป้เนี่ยมันยาวกว่าคนอื่นความสูงอาจจะไม่มากครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรเป็นเรื่องปกติมากครับแต่จังหวะ speed จังหวะการก้าวขาเนี่ยสังเกตการวิ่งของเขาเนี่ยการย่างก้าวในแต่ละก้าวเนี่ยมันดูยาวมากมันดูกว้างมากครับแล้วมีความเร็วด้วยตัวผอมบางแต่ไปอย่างรวดเร็วมากอยู่ในพื้นที่การจังหวะจบสกอร์ต่างๆทุกอย่างดีหมดแล้วดังเร็วย้ายมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับด้วยสัญญายืมตัวก่อนนะนะหนึ่งขวบปีแรกแล้วก็ย้ายมาอย่างถาวรเนี่ยก็คือปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นก็เท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโรแล้วนะครับคือกลายเป็นเด็กที่ที่ดังเร็วมีความสามารถถูกจับตามองและกลายเป็นไอคอนอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของวงการฟุตบอลถ้าเราจะมองหาเด็กรุ่นใหม่ๆนะหมดยุคของเมสซี่หมดยุคของโรนัลโดเนี่ยมันก็ต้องมาที่กลุ่มพวกนี้แหละครับเอ็มบัปเป้เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ชาร์ลฟิลิกส์หรือใครก็ตามครับคือมันอยู่ในกลุ่มประมาณนี้แล้วมันก็ไปถึงไกลถึงขั้นว่าเป็นแชมป์โลกในปี สองพันสิบแปด ครับคือกลายเป็นแบบประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วจนหลายๆคนแอบเป็นห่วงว่ามันจะมีผลต่อการเล่นหรือความท้าทายต่างๆของเอ็มบัปเป้มากน้อยขนาดไหนจนกระทั่งมาถึงทัวร์นาเมนต์นี้แหละครับที่เราได้เห็นความผิดหวังอย่างจริงจังเลยนะฮะเอ็มบัปเป้ยิงไม่ได้เลยนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ยิงไม่ได้เลยครับและเป็นคนทำให้ทีมตกรอบด้วยซ้ำไปในการยิงโทษพลาดเป็นคนสุดท้ายกับวัย ยี่สิบสอง ปีครับเขาเติบโตมาเนี่ยอ่ะอย่างน้อยก็ สิบเจ็ด ปีเล่นในลีกสูงสุดในลีกระดับท็อปเนี่ยห้าฤดูกาลแล้วอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงสี่ซีซั่นสี่ซีซั่นกวาดแชมป์ไปถึงเก้ารายการครับในสี่ซีซั่นหลังสุดนี่ยิงไปเกือบร้อยประตูแล้วในลีกเอิงคือทุกอย่างมันหอมหวานมากจนมาถึงตุ้มผิดหวังตกรอบสีหน้าแววตาคือมองออกเลยครับว่ารับมืออย่างไรดีมันเป็นประสบการณ์ใหม่ครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันน่าสนใจกับบทบาทบทเรียนที่ที่เอ็มบัปเป้ต้องก้าวข้ามให้ได้นะครับคือด้วยความที่ดังเร็วครับสิบหก สิบเจ็ด ดังแล้วห้าปีหลังนี่ประสบความสำเร็จแบบตุ้ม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 จนถึงวัยยี่สิบสองปีครับตุ้มผิดหวังบทพิสูจน์ตรงนี้แหละครับไอ้สิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเล่นดูแอคเริ่มดูแอคแล้วนะติดกับเจ้าเนย์มาเยอะเกินไปหรือเปล่าไปเลียนแบบคนนั้นคนนี้มากเกินไปหรือเปล่าสมาธิในการเล่นดูเหมือนไม่ได้โฟกัสแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับที่คุณต้องเจอคำถามแบบนี้แต่คนที่อยู่รอบข้างนั่นแหละครับสำคัญมากสำคัญมากแล้วคุณจะต้องเคลียร์อนาคตต่างๆเนี่ยให้มัน ให้มันชัดเจนโดยเร็วที่สุดสัญญาฉบับใหม่จะเอาอย่างไรตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงพยายามยื่นต่อสัญญาฉบับใหม่มาแต่ว่าเจ้าตัวถ้าตามข่าวนะก็ยังมีความฝันอื่นๆครับกับเรอัลมาดริดบ้างกับไม่รู้เหมือนกันในพรีเมียร์ลีกจะมีใครมีเม็ดเงินทุ่มทุนได้สูงอะไรขนาดนั้นแต่เชื่อว่าเขาจะไม่หยุดเพียงแค่ปารีสแซงต์แชร์แมงแน่ๆขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแบบชัดเจนครับว่าคือมันต้องเคลียร์ไปทีละเรื่องเพื่อให้ กลับมาอยู่บนเส้นทางแล้วก็มีสมาธิในการเล่นมากขึ้นต่อไปเรื่อยๆผมว่าตรงนี้มันเป็นจุดหลุมดำอย่างหนึ่งครับกับชีวิตอาจจะไม่ต้องใช้ว่าเป็นนักฟุตบอลครับชีวิตมนุษย์คนหนึ่งครับมันกำลังแบบเป็นเส้นกราฟพุ่งขึ้นมาปัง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 แล้วอยู่ๆก็มันก็ตุบตกลงมาไอตอนขึ้นครั้งแรกมันไม่ยากครับแต่ไอตอนตกมาปึ้งทั้งที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะฮะไอตอนตกมาปึ้งแล้วมันต้องขึ้นใหม่นี่แหละอันนี้ยากอันนี้แหละมันจะเป็นบทพิสูจน์เป็นด่านทดสอบครั้งใหญ่เลยครับว่าว่าคุณคุณเจ๋งแค่ไหนอ่ะคุณคุณเอาตัวรอดในชีวิตของตัวเองได้ดีขนาดไหนคุณกลับมาได้หรือเปล่าหรือคุณอาจจะตกตุบแล้วงอนแง่นงอนแง่นเป๋เป๋เป๋ทำได้ไม่ดีเหมือนเดิมก็เป็นไปได้ หรืออาจจะบางคนก็ตกตุบแล้วสปริงทันทีครับยิ่งเป็นแรงผลักดันอ๋อกูเจ็บเหรอกูผิดหวังเหรอต้องขึ้นให้ได้ตรงนี้แหละครับ ที่เอ็มบัปเป้กำลังเผชิญหน้าอยู่อย่าลืมว่าเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบสอง ปีนะฮะยังมีเวลาในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความสำเร็จต่างๆอีกมากมายแต่อันดับแรกเนี่ยก้าวข้ามตรงนี้ให้ได้ก่อนจดจำบทเรียนตรงนี้ให้ได้ก่อนว่าเก่งแค่ไหนแชมป์มากขนาดไหนถูกความชื่นชมเยอะขนาดไหนก็มีวันที่ผิดหวังได้ก็มีวันที่ฟอร์มตกได้รับมือตรงนี้ให้ได้ก่อนเรียนรู้แก้ไขปรับปรุงเติบโตแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งยังมีเวลาเหลือเฟือครับซึ่งผมเชื่อว่าแน่นอนครับว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้ด้วยศักยภาพด้วยคุณภาพของเขาเนี่ยมันยังยืนระยะได้อีกยาวๆแต่อยากรู้ครับว่าการกลับมาของเขาเนี่ยมันจะเร็วขนาดไหนหรือมันจะเป๋ยาวหรือเปล่าหัวใจเป็นเรื่องสำคัญแล้วเรารอดูครับว่าบทพิสูจน์บทเรียนครั้งนี้ ของเอ็มบัปเป้เขาจะรับมือกับมันได้ดีขนาดไหน ฝากติดตามด้วยนะครับคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางนี้นะครับสำหรับ FUNKONTAE นะครับก็จะมีคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโลกของลูกหนังโลกของฟุตบอลแบบเนี้ยมาให้ทุกคนได้ติดตามอยู่เสมอนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ทีมงานตามอ่านทุกคอมเมนต์เรื่อยๆขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ